ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นเคสโทรศัพท์นะครับ เป็นของยี่ห้อนะครับ Nillkin นะครับ Major นะครับ เป็น TPU case นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อมา 2 อันเลยนะครับ เป็นสีเทานะครับ มันจะมีสีขาวกับสีเทานะครับ สีใสนะครับ โทษทีนะเป็นสีใส นะครับ คือสีใสเคยซื้อมาใช้แล้วนะครับ พอใช้ได้ไปสักพักนะครับ มันจะเหลือง นะครับ มันจะเหลืองแล้วจะเหลืองตรงที่มือเราจับนะครับ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยก็จะเหลืองนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อเป็นสีเทามาใช้เลยนะครับ ดูคมเข้มกว่านะครับ แล้วใช้กับโทรศัพท์สีเทานะครับ ก็ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ ของแท้ไม่แท้ไม่รู้นะครับ อันนี้ นะครับ แต่ก็ ใช้แล้วติดใจครับ ก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆใช้กันดูนะครับ สำหรับ Samsung Galaxy Note 10 นะครับ แต่ยี่ห้ออื่นๆก็มีนะครับ เป็นของ Nillkin ที่เขาทำขึ้นมานะครับ ความบางนี่อยู่ประมาณ 0.6 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าบางนะครับ คือถ้าเกิดใส่เคสพวกนี้นะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่า ด้วยตัวเคสที่เขามันบางนะครับ ถ้าทำโทรศัพท์ตกอะไรก็อาจจะป้องกันได้ไม่มากนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับ ที่ผมซื้อมา 2 อันนี้ก็คือผมมี 2 เครื่องนะครับ ก็คือซื้อให้แฟนเครื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเปลี่ยนพร้อมกันตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวมา ดูเคสกันครับ อันนี้เคสเก่านะครับเดี๋ยวดูเคสอันนี้ก่อน นะครับ เชิญนะครับ ก็ใส่กล่องนะครับมาอย่างดีนะครับ พิมพ์โลโก้ Nillkin ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นของแท้นะครับ แต่แท้ไม่แท้ก็ผลิต จากจีนทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลย นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสีเทานะครับ สีเทา มันจะไม่ใสนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดีๆ นะครับ มันจะไม่ใส นะครับ แล้วด้านหลังตรงนี้ครับ มันจะมีความสาก นะครับ คือใส่ตัวโทรศัพท์เข้าไปปุ๊บ มันจะไม่ติดกับตัวโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีปุ่มด้านข้างนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็จะมีความสากเหมือนกัน นะครับ ด้านข้างนะครับ ทำให้จับถนัดมือนะครับ ไม่ลื่นหลุดง่ายนะครับ ตรงนี้ นะครับ มีทั้งสองข้างนะ เวลาเราจับ นะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่ ยังไงอะที่ห้อยนะครับ สายห้อยโทรศัพท์ได้นะครับ ก็มีปุ่มเจาะรูมาเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้มาดูเคสเก่าของผม ก็ใช้ Nillkin เหมือนกันนะครับ คือใช้โทรศัพท์มาหลายรุ่นแล้วก็ผมก็จะใช้ยี่ห้ออยู่นี้ ยี่ห้อ Nillkin นี่อยู่ยี่ห้อเดียวนะครับ อันนี้ก็สีเทาเหมือนกันที่ผมซื้อมานะครับ เป็นไงครับ สีนี่เหลืองเลยนะครับ ดูตรงที่เหลืองนะมันจะเป็นตรงที่มือเราจับ นะครับ มือที่เราจับตรงนี้นะครับมันจะเหลือง นะครับ คราบมือคราบขี้ไคลของเรามันจะไปติดนะครับ ก็ เหมือนกันอันนี้ใช้มา ปีกว่าแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่โทรศัพท์ Note 10 ออกนะครับ จนถึงวันนี้เลยนะครับ ก็ ตัวเคสนะครับก็ ไม่ได้กัด โทรศัพท์หรืออะไรนะครับก็ ยังเลี่ยมสวยเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้กัดเคสหรืออะไรนะครับ อันนี้พอดีพลาสติกผมไม่ได้ลอกออกนะครับมันก็เลยเป็นรอยนิดนึง นะครับเป็นรอยแต่ว่าเป็นรอยที่พลาสติกนะครับไม่ได้ลอกออกนะครับ ก็ถ้าเกิดลอกออกมาก็น่าจะใสกิ๊กนะครับ นะครับก็เดี๋ยวเอามาใส่เคสใหม่กันเลยครับได้ฤกษ์ยามพอดีนะครับปึ๊บ ใส่ง่ายครับ ก็กลับมา ใหม่เหมือนเดิมนะครับ ตรงกล้องตรงนี้นะครับเขาก็จะมีความนูนขึ้นมาด้วยนะครับ มันจะมีความนูนขึ้นมาก็ป้องกันนะครับ ป้องกันไม่ให้โดนกระแทกหรืออะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีน่าจะเป็นซีเรียลหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ มีเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็มี นะครับตรงนี้ก็จะสกรีน นะครับ ยี่ห้อ Nillkin นะครับ ตรงนี้นะครับ การลื่นนะครับตรงนี้การลื่นก็จับแล้วก็ถนัดมือดีครับ ทำให้โทรศัพท์ของเราเนี่ยไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ปุ่มกดก็ ทำได้ดีนะครับ เพิ่มปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับก็ ใช้ได้นะครับ ก็ได้เลิกเปลี่ยนเคสโทรศัพท์นะครับก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมนะครับ มีทุกยี่ห้อนะครับผมดูแล้วนะครับของยี่ห้อ Nillkin เนี่ยนะทำออกมาทุกยี่ห้อเหมือนกัน นะครับ ก็ สวยงามนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวทั้งหมดนะครับเพื่อนๆชอบเคสแบบไหนก็ว่ากันไป นะครับแต่ส่วนตัวผมจะชอบแบบเรียบๆบางๆแบบนี้นะครับพกพาง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนะครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ